พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแม่ลูกพี่เมอร์กน้องเมกด้วยนะครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับผม
เราจะมาแกะกล่องรถบังคับแม่นุ่น เอฟมาให้พี่เมอร์กใหม่
โอ้โหเอาแล้วโอ้โห
พี่เมอร์กยังไม่รู้นะว่าเขาเป็นแบบไหน
แรงเลยแม่ชอบจริงๆนะ
มันเทดำได้ด้วย
เซอร์ไพรส์ อุ้ยเอารู้ได้ยังไงยังไม่เห็นเลย
ไอ้ หนูเลยแล้ว
โอ้โห เนื่องจากนี้ครับเนื่องจากแม่นุ่นรีบเอฟมาให้นะครับเนื่องจากว่า รถไฟฟ้าของพี่เมิร์กนะครับรถรถบังคับคันเร็วนะ เหมือนมีอาการล้อแร่ล้อแร่นะครับป๊าป๊าเอาน้ำไปฉีดมันนะครับก็เลยรู้สึกว่าไม่ดีนะครับกลัวแม่นุ่นกลัวไม่มีของเล่นนะครับก็เลยเอฟตัวนี้มาให้นะครับอ่าเอฟเมื่อวานวันนี้มาถึงแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ แล้วหลังหลังจากเอ้ยไม่ใช่ก่อนหน้านี้เนาะที่เราเคยซื้อมาเป็นรถดัมเหมือนกันนะป๊าป๊าแต่นั้นมันเทไม่ได้
เออ อ่า
อันนั้นมันดัม manual
อ๋อเออไอ้ดำเดินหน้าถอยหลังไง
เออ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวก็ไม่ได้
ไม่น่าเกิดมาเป็นรถบังคับเลยบอกเลยโอ้โห
ทีนี้โอ้โหรู้สึกแบบน้องพี่เมิร์กมันต้องบังคับได้สิดัมมากใช่ไหม
นะเออ
ได้ยาวยาว
ต้องเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดำได้นะ
Okay.
ใช้มือ
ใช่ อันนั้นต้องใช้มือแต่อันนี้เราจะบังคับเอา
เอออันนั้นใช้มือเป็นเมนวล อ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ
ไปเดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลย
ครับพร้อมที่จะให้เพื่อนๆดูหรือยังครับ
ครับ
ยกขึ้นมา
ว้าว
มันว้าวก่อนที่ว่าใช่
ตื่นเต้นไงตื่นเต้น
โอ้ พี่เมิร์กพี่เมิร์กนี่ว้าวก่อนที่เห็นของอีกครับนี่นะครับอ่าให้ดูใกล้ๆหน่อยนะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆครับนี่ครับเป็นรถบังคับนะรถบังคับดัมหรือว่าเทท้ายนั่นเองครับเป็นรีโมทคอนโทรลนะสามารถยกดัมได้หรือซ้ายหรือขวาได้นะ
นี่
มาเดี๋ยวมาแกะกันแกะกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้แม่นุ่นแกะก่อนครับ ไหนมาเลยแกะมาเลย
พี่เมิร์กดึง
เดี๋ยวนึงนี่มาแล้วครับโอ้โห ใช้ได้เลยนี่นี่พี่เมิร์กมาอยู่ฝั่งป๊าป๊า
วู
อ่าพี่เมิร์กดึง
ว้าวโอ้เป็นรีโมทด้วยพี่เมน
ดึงครับนี่อ่าดูฐานกันก่อนดูฐานกันก่อน ฐานเป็นแปดร้อยแอมป์นะ
พี่เมิร์กอย่านะ
อ่าแล้วก็ในส่วนของรีโมทนะ นี่ นะครับ ใช้ได้อยู่นะแล้วก็มีที่ชาร์จ นะครับแล้วก็มีตัวรถนะ อะไรพี่เมิร์กอะไรกระจกกระจกครับนี่มีมีกระจกให้ด้วยนะตอนนี้ครับเราก็ใส่กระจกไปแล้วนะครับเรียบร้อย
นี่นะแม่นุ่นจะบอกว่าดัมอ่ะเขาเทท้ายได้ใช่ไหมโดยการที่เราบังคับ ถ้าเราไม่ได้ใช้รีโมทบังคับเราไปใช้มืออ่ะจะพังได้นะน้อง
อื
ละคร
ๆ
ม
อด
ใช่ห้ามใช้มือใช่
น้อยไหม อ่า
อดเล่นเลย
ใช่อดเล่นเลยถ้าพังก็อดเล่นเลยห้ามใช้มือ
ก็คือว่านี่ครับเขามีปุ่มกดให้นะเราต้องกดปุ่มเอา
โอ้
โอ้
อ่า
ได้
เอาเอา
เมื่อกี้ช็อตเด็ดนะป๊าป๊าไปรีให้เพื่อนๆดู
อะไร
ดึงหูพี่เบิร์ก
อะไร เอาไปดึงทำไม
แล้วหัวเราะ
นี่น้องเมย์เนี่ยชอบขยำหูป๊าป๊านะป๊าป๊าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ตบหน้าด้วยนะ อยู่ข้างๆนี่ตบหน้า
เออ ใส่มันเคี้ยวมากอะป๊าป๊าชอบแกล้งอะ
โอ้
ชอบมาหยำหูป๊าป๊านะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ถ่านแล้วก็ลองวิ่งดูนะพี่เมอร์กนะ
โอเค
อ่าโอเคครับสักครู่หนึ่งนี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่พื้นแล้วเดี๋ยวจะให้พี่เมอร์กบังคับนะอ่ะพี่เมอร์กบังคับเลย
เดินหน้าหน่อยค่ะ
นี่ รีโมทก็เป็นแบบนี้นะ
อ่า
รีโมท
โอเคครับ ไปอู้แรงนะ แรงเลยอ่ะ
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยค่ะ
โอ้โหดูครับถอย้จีเฟืองจะลูดเอานะแม่
โอ
ของมันแรงนะครับ
เขามีไฟด้วยนะ
เอออ่ะพี่เมอร์เดินหน้าหน่อยลูก
ขับเล่นเหรอ
เดินหน้าหน่อย อ่ะเลี้ยวไปลูกเลี้ยวไปเลี้ยวไปนู้นวนวนวนรถกลับมาลูก อ่าวนรถกลับมา
เลี้ยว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 
ขับเล่นเหรอ
เออเอออย่างนั้นแหีละอ่า
น่อันน่ะอันน่ะ ดูถือว่าเป็นรถที่แรงนะครับวัสดุเนี่ยดีมากนะครับไม่กองแกงนะถ้าเพื่อนๆเอาไปเล่นเนี่ยเออถ้าเกิดไม่ได้เอาไปปาไปอะไรนะครับเล่นในลักษณะที่ควรเล่นเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับแข็งแรงทนทานมากด้วยนะครับอ่ะพี่เมอร์ครับยกดัมนิดนึง
อ่ะครับผมจะทำครับ
อ่ะ โอ้โห เอาครับยกดัมเลย อ่า
เดี๋ยวต้องโดนน้ำทิ้งเนี่ย
โอ้เขามีท่อด้วย
อ่า ครับ
มีโซ่เลย
อันไหนเดินหน้าได้ไหมอ่ะพอเขายกแล้วเขาเดินหน้าได้ไหม
ได้อ๋อต้องได้แล้วอ่าดัมลงครับดัมลง นี่ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับระบบดัมเนี่ยไม่ใช่ระบบวนลูปด้วยนะถือว่าเป็นรถที่ดีนะครับตามหลักนั้นเนี่ยรถถูกๆนะครับจะเป็นระบบวนลูปนั่นคือกดปุ่มเดียวนะครับแล้วขึ้นแล้วลงในจังหวะเดียวกันนะครับแต่ว่า
แต่ว่าอันนี้เขาแยกปุ่มมาใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ตอนนี้แยกปุ่มมาแล้วดูครับเฟืองดีด้วยนะ
อ๋อเขาแยก แรงนะ
ถอยหลังทีนี่หลังก็โดนเลยนะ
ตอนนี้ป๊าป๊าแม่นุ่นเห็นว่าเขามีโหมดอันนั้นด้วยใช่ไหม autopilot
อ๋อเดี๋ยวพี่เมิร์กจะสาธิตนะครับ ระบบ autopilot ให้เพื่อนๆดูนะครับ โดยการกดปุ่มไหนพี่เมิร์ก
ผมมีครับ
อ๋อปุ่มนี้นะโอเคอ่ะกดเลย
เรากดค้างแล้วเราไม่ต้องกดอ๋อกดทีเดียว
นี่นะครับดูนะครับ
เขาวิ่งเอง
รถมันจะวิ่งเองนี่ถอยหลังเองนะครับ
อืมโอ้สุดยอดเลยนะพี่เมิร์กนะเอาเดิน
อ่า เลี้ยวเองนะครับนี่ดูนะครับพี่เมิร์กไม่ได้ทำอะไรนะเห็นไหม
เออเลี้ยวเอง เอาถอยหลังเองอ่า
นี่นะครับรถรถก็จะทำงานอยู่นะครับ อ่าอ่าพี่เมิร์กครับ
เอาพี่เมิร์กปิดหน่อยปิดหน่อย
กด autopilot ทีนึงอ่าก็คือว่าถ้าเกิดเรากดปุ่ม autopilot อีกทีนึงครับรถก็จะหยุดสั่งการทำงานนั่นเองนะครับโอ้โหถือว่าดีนะโอ้ราคาไม่แรงด้วยนะครับถือว่าใช้ได้เลยอ่ะ อ่าพี่เมิร์กครับลองวิ่ง อ่ะเดี๋ยวเราจะมา
ขนของ
ขนของกันดูดีกว่านะ
นี่
ว่า จะได้แค่ไหนเนาะ
เออว่ามันจะหนัก
เอาเลยเอาเดี๋ยวจัดหนักๆเลยเราจะมาดูทดสอบนะครับ ว่ารถคันนี้ได้น้ำหนักมากแค่ไหนอ่ะนี่นะครับป๊าป๊าจะเอาขวดน้ำนี่น้ำเต็มนะน้ำลิตรกว่าๆนะครับอ่าใส่ลงไปดูนะครับ อ่าพี่เมิร์กลองวิ่งดูครับ โอ้ถือว่าวิ่งได้นะ
ใช่
โอ้แต่หนักนะเนี่ย
ถึงเขาจะไม่ได้ ปื๊ดป๊าดแต่
อุ้ยนี่นี่นี่ป๊าป๊าเข้าใจเลยนะครับอ่ะพี่เมิร์กเดินหน้าใหม่ลูก อ่าถอยหลังใหม่ โอ้โหนี่นะครับอ่ะ นี่นะครับป๊าป๊าจะบอกอะไรนิดนึงนะ น้องๆสังเกตไหมว่าเวลาเวลาเป็นรถเปล่านะครับ เวลาถอยหลังเนี่ยมันจะรูด นั่นคือการทดเกียร์ทดเฟืองของของระบบรถคันนี้นะถือว่าดีนะอ่ะพี่มอลองกดถอยหลังทีนึงครับ เห็นไหมมันจะนิ่งเลยดูนี่เห็นไหม
อ๋อแล้วถ้าเป็นรถเปล่าเขาจะปืดปืดนะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันมีการทดเฟืองขึ้นมานะครับเพื่อให้เวลาเวลาขนของหนักๆเนี่ยนะครับมันจะดีนี่คือต้องบอกว่านี่ลิตรนึงเนี่ยอาจเทียบไปเกือบกิโลนะ
ค่ะ
เกือบกิโลนะได้ไหม
นิดนึง
ก็อ่ะน้ำลิตรกว่าๆนะครับอ่ะเทียบเลยนะครับนี่ดูนะแล้วแล้วผลที่ได้นั่นคือรถวิ่งนะอ่ะพี่เมิร์กบังคับรถหน่อยครับ
อ่ะมาค่ะ
เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย
อ่ะอาจจะ
โอ้โห
ยากนิดนึง
เอออ่ะตาม
เพราะเขาหนัก
เอ้าเขาเรียกว่าสมจริงนะไม่นุ่น
อ่าใช่ใช่ใช่
สมจริงนะ
เพราะรถหนักก็ต้องอย่างนี้เนาะเวลา
เออรถหนักเลี้ยวยากนะดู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 นี่ครับอ๋อใช้ได้อ่ะถอยหลังครับพี่มุนถอยหลัง หลังถอยหลัง ถอยหลังเดินเดินหน้าเดินหน้ากับตรงเนี่ยมันมันใช้ได้อยู่แล้วอ่ะเลี้ยวไปนู่น
ทำไมไม่ขับ
อ่ะเลี้ยวมาพี่เมอร์กเลี้ยวมานี่
พี่เมิร์กเลี้ยวไป เดี๋ยวครับ
เดินหน้าแล้วก็เลี้ยวมา
เลี้ยวมาเลี้ยวมาโอ้โหถือว่าใช้ได้นะดูดูให้ความเสมือนจริงเหมือนรถหนักเลยนะต้องใช้วงเลี้ยวเยอะๆนะครับดู อ๋อ ใช้ได้ใช้ได้ มาถอยหลังมาพี่เมิร์ก นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าเกิดหนักกว่านี้จะได้ไหมโอเคสักครู่นึงครับต่อไปนี่เราจะใช้น้ำสองขวดเลยพี่เมิร์ก
เห็นรถมัน
ตัวนี้
น้ำ
อันนี้ไม่ต้องเลี้ยวนะแค่เดินหน้าถอยหลังพอนะพี่เมิร์กนะเพราะว่ารถมันมีของเล่นนะครับเดี๋ยวป๊ากลัวว่ามันจะเลยเถิดอ่ะถอยหลังครับ โอ้โหไม่ไหวเดินหน้าไหวไหม เดินหน้าลูก โอ้โหเดินหน้าพอไหวอุ้ยพอว่ายังได้เนี่ยเอาถอยหลังได้ไหมพี่เมิร์ก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถอยหลังไม่ได้นะครับก็ถือว่ารถดั้มคันนี้นะครับมีประสิทธิภาพเล่นเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็สมราคานะ
อืมสมราคา
เผลอๆที่เล่นน่าจะดีกว่าราคา
ใช่
ทำดินทำดินทำดิน ทำ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจบ
โอ้ย
ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้คลิปรีวิวรถดั้มจบลงแล้วครับ นี่ไว้เอารถดั้มคันนี้นะไปดูกันนะพี่มึงนะ
จะไปแบกอะไรให้ดูเนาะ
เออต้องไปแบกอะไรให้ดู
เย้
นะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โดดพี่ลูก เดี๋ยวพี่โดด ไม่โดด
ฮ่า